ดาวหนึ่ง
บ้านส้มยิงเราใช่ไหม
ตายหมดตายหมดตีหนึ่ง
ไว้ พี่กอแตกกอแตกกอแตก ดาวดาวดาว
ดาว สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ tosa hardcore นะครับคลิปนี้นะฮะก็เกี่ยวกับปืน SCAR นะครับเอามาแต่งแบบ performance นะครับคือเล่นในระยะกลางขึ้นไปนะครับผมกลางถึงใกล้นะครับได้หมดแล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดนะครับแต่ผมแต่งมาแบบกลางนะครับผมเพราะว่ามีน้องคนนึงนะครับขอเข้ามานะครับติดตามกันมานานก็จัดให้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วผมตั้งใจจะเล่นแบบเก็บ kill death นะครับใช้ปืนดีๆนะครับอย่างเช่น PKM กิโลแล้วก็ M4 นะครับแต่ว่าขอมาจัดให้นะครับไม่ขัดแน่นอนนะครับโอเคครับผมแต่ผมบอกกันเลยนะครับว่าปืนSCAR เนี่ยมันเป็นปืนที่แรงนะครับผมแรงแต่ว่ามันดีดนะครับผมคือถ้าเรายิงพลาดเนี่ย มันไม่จบนะฮะ reload ก็นานนะครับแล้วก็สล็อตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไปใส่ sleight of hand ได้นะครับเพราะว่าเอาไปแต่งเพิ่มสมรรถนะกับปืนนะครับผมยิงไกลยิงยกไวนะครับแล้วก็กระสุน30นะครับผมก็เตือนไว้ก่อนนะครับใครที่อยากจะเล่น SCAR นะครับต้องมั่นใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยิงยากมากๆนะครับผมโอเคครับผมยังไงเพื่อนๆไปดูของแต่งกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมมาดูชุดแต่งปืน SCAR กันนะครับว่าผมแต่งแบบไหนครับให้ได้ performance ที่สุดนะครับในการเล่นระยะนะครับผมโอเคครับชิ้นแรกเลยนะครับใส่เป็น Monolithic นะครับผมตัวนี้เพิ่ม damage range นะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ครับ scope ยาวที่สุดนะฮะตัว Tech 20 นะครับผมแล้วก็ใส่เป็น Tag Tactical นะครับตัวนี้ Under Barrel ใส่เป็น Tactical ทำไมผมถึงไม่ใส่เป็น Commando ใช่ไหมครับเพราะว่า Commando เนี่ยมันจะได้ มันจะไม่เสีย stat ยกปืนไวก็จริงนะครับแต่ว่า ตัว Tactical นะครับจะให้ค่า Control ที่มากที่สุดนะครับผมเลื่อนดูทุกตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ให้ Control ที่ดีที่สุดนะครับปืนมันมีความดีดจำเป็นที่จะต้องควบคุมให้มันนิ่งนะครับถึงจะเล่นในระยะกลางได้ดีโอเคครับแล้วก็ใส่เป็น30นัดนะครับผมกระสุน30นัดไม่เพียงพอนะครับต่อการเล่นผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับคือได้ตัวเดียวจบนะครับ แล้วก็ใส่เป็น VLK นะครับเอาไว้เล่นระยะกลางตัวนี้ work มากๆครับผมสำหรับชุดแต่ง SCAR ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีเพียงเท่านี้นะฮะก็ใครอยากให้ไปเล่นปืนอะไรนะครับขอกันเข้ามาได้นะครับก็จัดตามคิวนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะฮะพยายามจะเล่นเก็บ kill death นะครับเล่นปืนที่ดีๆนะครับอย่างเช่น PKM นะครับเหมือนที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับจะได้จบง่ายๆหน่อยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับหรือถ้าใครชอบนะฮะดูกันมานานติดตามกันมานานนะครับชอบสไตล์การเล่นสไตล์การทำคลิปของผมนะครับฝากด้วยนะครับ donate ส่วนตัวก็ได้นะครับที่ description ข้างล่างนะครับหรือใต้จอได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดสมัครสมาชิกด้วยก็ได้นะครับผมจะได้ มีรายได้จาก YouTube นะครับเป็นแบบรายเดือนนะครับผมโอเคครับฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับ1คลิกของคุณนะครับไม่เสียเลยแต่มีความหมายสำหรับผมเสมอครับไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับว่า SCAR มันเป็นยังไง น็อกไปดิ
ครับตัวนะครับ ก่อนแต่ครับเรียบร้อย
ตายตาย อยู่ข้างล่าง สวย ดาวหนึ่ง ตายหมดตายหมด
สวยสวยสวยเฮ้ยม
อุ้ยี ไอ้ที่รถไปไหนแล้ว มันขี่ผ่านแล้ว
บนเกาะแตก ดาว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  ดาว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  หน้าพี่คนหนึ่ง
อุ้ยก่อแตกครับก่อแตก
ตายหมดตายหมด
ครับ
สวยสวยสวย
อีซีเดียวตัวบอลตี้ครับ
ตัวบอลตี้อยู่ข้างใน
หึ เราบอดี้นะ
เรียบร้อยครับ
สวยสวยสวย
ก็แตกก็แตก
ก็แตก
อุ้ยตอนแรกผม
โอ้ยไม่เป็นไร
ไอ้พวกบนเขาในคุณภาพนี่หว่าว่าสี่ค่าตัวบอลตี้ขี่ไวเลย
สัตว์เอ้ยพลาด
บนเขาบนเขาลงมา สวยครับ
ครับ อุ้ย
สวย
มันเหลือไอ้ตัวโล่ใหม่
โอเค ดาวหนึ่ง
พี่กำลังดันไปครับ
เกือบดาว
พี่กดยูวี
ออกซ้ายไหมเรา ขึ้นบน หรือว่าจะออกขวา
นี่เป็นคนหน้าผม แตกหนึ่ง แตกหมด เลย
ตายตาย
สวยวิ่งขวาได้
ไม่ได้แล้วต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว
วิ่งขวาได้หน้าผมมีอีกคนนึง
เฮ้ย
แตกสอง
โอ้ย
กดปูสมองให้ละ มันวิ่งยัง ดาว เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งสวย
ฉีกไม่ได้วะ
เขาขนาดไป
โดนดักอ่ะ
อุ้ยอุ้ยในนี้มีนะครับ
มีทนายมีทนายดักมีทนายดัก เฮ้ยไม่มีทนายยิงอ่ะ ก็แตกก็แตก
นะ โอเค
อุ้ยในจริงด้วย บ้านมาส้มนะครับ
โอ้โห
บ้านส้มยิงนะคุณแม่
ตายหมดตายหมดตีหนึ่ง
ไปไปไป
ที่ท้ายในบ้าน
เลยแค่ที่เรากับที่มันเลยพี่
มันเป็นไหน
ก็แตกดาว
ได้ยังโต๊ะ
เฮ้ย
อุ้ย
สูงหมดว่ะ ดาว เดี๋ยวมันก็ออกมาคุณแม็ก
อือฮึ
ตายหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว19นัดสุดท้าย
หลังหินครับ
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป
ก็แตกก็แตก
บ้านหน้ากระหอง
10 นัดสุดท้ายนี่ ข้างนอกข้างนอก
วู
สวยครับ
เว้ย
้
สวัสดีครับ
ดีครับผม
โอ้ยสกอร์สวยสกอร์สวย
ดาวหนึ่งครับ
โอเค ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เหลือตัวเดียวใช่เฮ้ยเหลือสอง ตายหมดตายหมดตายหมด
สวย
สวยครับ ตายหมด
สวยครับ
เลยครับ
เฮ้ยมีตัวนึงด้วย
ขวาครับขวาทีวีทีวี
มีตัวไหน
ดาวหนึ่งหน้าผม
ในเพื่อดาวเรียบร้อยแล้ว
สวยครับ ดาวหนึ่งโอ้ยโอ้โห RPG
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ อ่า ขอตั้งหน่อยครับ
แตกครับก่อแตก
ตาย
สวยไหม
เหลือหอคอยจะลงใส่ผมแน่
ที่บอกไปซื้อก่อแตกก่อแตกก่อแตก ดาวดาวดาว
ดาว
มันชุบตัวเองหรือเปล่าหนึ่งสองมีสองตัวนะตรงนั้น ชุบตัวเองว่ะชุบตัวเองวิ่งไปแล้ว
ขึ้นรถ ก็เลยติดเลย ทีนี้ใส่แม่งตลอด
เฮ้ยมันมาแล้วน่ะ
มันโล่งเหรอบนหัวเลย ก่อแตกก่อแตก
ดาวกาอากาศ
เรียบร้อย
ต้องบนดาดฟ้า
อ่า
เอ้ยแบงค์ขวามา
ไปหา
ชิด
เห็นละเห็นละเห็นละ
มีคนชิด
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ซ้ำนะครับซ้ำสองตัวเลย
แตก วิ่งชุบเพื่อนว่ะไม่ว่าไม่ได้ละต้องใส่ละ
หลังผมยิงมาแบงค์
แตกหนึ่ง แตกสอง
ครับ
โอ๊ย แตกสองช่างมัน โอเคเฮ้ย
มีคนกำลังวิ่งมาหา ตรงกำแพง
ดาวหนึ่ง
มาพี่เอ็มมาพี่เอ็มมา
โอเคครับ
ดาวสอง ตรงช็อปละ
มาพี่เอ็มเอากำแพงเอาแพงก่อนมา
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนชิด
มีโค้ดมีโค้ด
เฮ้ย เอาชิดเราเลยนี่หว่า เอสไต มาแล้วครับมาแล้วครับชิด
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มีคนปาแฟด ปาสตันมา ข้างหลังตัวนี้ชุบตัวเองครับชุบตัวเองมาชุบตัวเองอยู่
ดาวหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วเพื่อนแบงค์
อยู่กองกันเลยตรงนั้น
หมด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 
สวยครับ
ขอรวมทีมดีกว่า
ขับไป เก็บรถเอาครับ แตกแน่นอนเก็บอ่ะแตก แตกครับแตกคารถ ไม่น่าหิวเลยเพื่อนเอ้ย โอเค ก็แตกก็แตกดาวดาวดาวสวยสวยสวย โอเคเหลือ3ตี้ มันบวกกันอยู่เดี๋ยวมันต้องออกนะ ออกแล้วด้วยออกแล้วด้วยออกแล้วด้วยไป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 
นะครับ
โอ้ยจะแตกอยู่แล้ว
กระสุนหมดโถ่เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อู้ตรงต้นไม้ครับตรงต้นไม้
ทนายทนาย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเหี้ยแล้ว
ก็แตก ดาวหนึ่ง มีชุดตัวเองไหม
ไม่มีครับ
ก็แตกอีกตัวหนึ่งกระสุนจะหมดแล้วด้วย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ดาวหนึ่ง
ขอยิงแล้วยิง
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
ดาวอีกหนึ่งเหลือตัวเดียว
เชีย
โอ้ยอยู่ชิดผม